หลายคนคงสงสัยติดเชื้อกันเป็นพันอย่างนี้ทำไมถึงยังเปิดประเทศ ทำไมถึงต้องไม่กังวลใจ ประเทศอื่นๆที่ติดเชื้อสูงๆกว่าเราเขาก็มีการขยับแล้วก็นำไปสู่การใช้ชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal กันแล้ว
ผมยกตัวอย่างวันนี้เกิดสถานการณ์โควิด วิธีการในการบริหารจัดการเนี่ยมันไม่สามารถไปรอจนกว่าจะมีการเลือกตั้งได้นะฮะ วันนี้ปัญหามันเกิดเลยนะ คุณต้องลุกขึ้นมา เปลี่ยนแปลงมันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเช่นเดียวกันครับวันนี้การเป็นสมาชิกพรรคการเมือง สามารถเปลี่ยนประเทศได้ พลังความคิด การเสนอแนะ กระบวนการมีส่วนร่วม ทำให้เราก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพรรคการเมืองเพื่อกำหนดอนาคตและทิศทางการเปลี่ยนแปลงของประเทศได้เพื่อไทยมีปรัชญาหลักๆเลยครับคือพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนคิดอะไรก็ตามแต่เอาประชาชนเป็นตัวตั้ง ประชาธิปไตยที่แข็งแรงมาจากพรรคการเมืองที่แข็งแกร่ง มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของพรรคเพื่อไทยด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพื่อจะร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศกำหนดอนาคตทิศทางของประเทศให้ดีกว่าเดิมให้ดีกว่าที่ผ่านมาครับ
มาร่วมเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย และมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้ที่เว็บไซต์พรรคเพื่อไทย พรรคเพื่อไทย หัวใจคือประชาชน